เรียกว่ามัดข้าวต้มนะฮะกินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะอันของใหม่มือหนึ่งของใหม่มือหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจร้อยหมงมอเตอร์ไซค์ทุกท่านนะครับวันนี้ครับเป็น EP ที่ 3 ที่เราจะมารีวิวของอะไหล่รถที่เป็นตำนานอีกแล้วฮะวันนี้ครับเราจะมีรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับไม่ได้มาคนเดียวฮะป๋าหมีปักหมุดไม่ได้มาปักหมุดคนเดียวครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ก็คือเป็นช่างนะฮะช่างศูนย์บริการของเรานั่นแหละเขาก็มีความรู้ในเรื่องของอะไหล่ในตำนานเหมือนกันฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเชิญเข้ามาเลยฮะปึ้ม โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างเขาแนะนำตัวก่อนนะก่อนที่จะไปรีวิวครับอ่ะเชิญแนะนำตัวครับ
ครับผมช่างเต๋านะครับกาญจนบุรีครับทำงานอยู่ที่ศูนย์ Honda โลหิงหมงนะครับ
โอเคฮะก็เดี๋ยวเราให้ช่างเต๋าไปช่วยรีวิวเลยครับไป โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวอะไหล่รถจักรยานยนต์ Suzuki RGV 150cc ครับก็คืออะไหล่รุ่นแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบที่ผมรู้จักก่อนเนอะอันดับแรกเลยที่ผมรู้จักนะฮะก็คืออันนี้เป็นโคมไฟด้านหน้านะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งของใหม่มือหนึ่งนะฮะก็ผ่านมือหลายๆคนมาครับแต่ว่ามันเป็นมือหนึ่งนะฮะส่วนที่2นะครับที่เรามีนะฮะในส่วนของที่เรามีที่ผมรู้ก่อนนะที่ผมรู้คืออันนี้เป็นเขาเรียกว่าบังโคลนหน้านะครับบังโคลนหน้ารถ RGV นะครับอันนี้คืออะไรช่างเต่าฮะ
ซุ้มบังโคลนล้อหลัง
อ๋ออันนี้ก็คือซุ้ม
ซุ้มบังโคลนอยู่ล้อหลัง
ก็คือสมมุติว่าล้อหลังก็คือตรงนี้คือมีล้อ
นี่ล้อหลังอยู่นี้
ล้อหลังอยู่ประมาณนี้นะฮะ
บังโคลนด้านใน
อ๋อ เป็นบังโคลนนะก็คือไม่ให้โคลนมันไปโดนโอเคอันนี้คือบังโคลน
ตัวใน ใช่ ตัวใน
ตัวไหน แล้วไอ้ตัวนี้ ไอ้ <laughs> ตัวนี้คืออะไร
ฝาครอบท้าย RGV
ฝาขอบท้ายก็คือมันจะอยู่ประมาณลักษณะ
อยู่ตรงไฟท้าย
อ๋อมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ
ประกบคู่กันนะประมาณนี้
อ๋อประกบคู่อยู่ประมาณลักษณะแบบนี้นะครับคือฝาครอบท้ายนะฮะโอเคอ่ะส่วนต่อไปฮะอันนี้ถ้าเกิดผมไม่ช่างผมก็ไม่รู้หรอกอันนี้คืออะไรครับช่างเต่าฮะ
ครอบท้าย เสื้อคัต
เสื้อคลัต
แผ่น
อันนี้คือเสื้อคลัตแบบแผ่นก็คือมันจะมีคลัตอยู่ข้างใน
มันจะมีแผ่นคัตเรียงที่เป็นเสื้อมัน
โอเคอันนี้นะครับเป็นเสื้อคลัตเนอะเราจะมีนะฮะ ในส่วนต่อไปฮะก็อันนี้ ผมให้ผมทายนะคือคอลีดเขาเรียกคอลีดป่ะก็คือมีคอลีดเสร็จปุ๊บ
คอลีด อันนี้คือตัว
ตัวลีด
ลีดวาล์ว
อันนี้คือคอลีดอันนี้คือลีดวาล์วนะครับเรายังมีนะฮะโอเคสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ชิ้นต่อไปอันนี้อ่ะช่างเต๋าอันนี้คืออะไรอันนี้ฮะเดี๋ยวถามช่างเต๋าอันนี้คืออะไรนะอันนี้คืออะไรช่างเต๋าฮะ
ภาษาบ้านๆก็เรียกว่ามัดข้าวต้ม
ถ้าเกิดชาวบ้านทั่วไปเรียกว่ามัดข้าวต้มนะฮะกินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะอันนี้เป็นมัดข้าวต้มสำหรับรถจักรยานยนต์นะ
ชุดกำเนิดไฟ
ชุดกำเนิดไฟนะครับในส่วนอันนี้เลยฮะอันนี้ผมสงสัยมากเลยช่างเต๋านี่คืออะไร
ลูกลอย 2T
ลูกลอยทูทีก็คือมันจะมีถัง auto lube
อยู่นี้ ถัง 2T ใช่
อันนี้ก็ใส่เข้าไป
ใช่
เพื่อบอกนะว่าจะมีลูกลอยขึ้นมา
บอก ปริมาณน้ำมัน 2T
อ๋อโอเคอันนี้คือลูกลอยน้ำมัน 2T นะครับอันนี้แหละช่างเต๋าอันนี้
เราสเตอร์ที่จับกับสเตอร์หน้า
ราวสเตอร์
แล้วด้านในจะเป็นเกียร์
โอเคก็คือ อ๋อสเตอร์มันจับอยู่ฝั่งไหน
ตรงนี้
อ๋อสเตอร์อยู่จับอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
แล้วมีน็อตล็อก
อ๋อมีน็อตล็อกอยู่นะฮะโอเคแล้วอันนี้อ่ะ
แล้วก็มี เกียร์อยู่ด้านใน อันนี้เป็นขาเกียร์ที่อยู่ด้านใน
ขาเกียร์อยู่ข้างในเครื่องแต่
ใช่แล้วมันก็ยืดออกมาจากนอกเครื่องเพื่อเราใส่ขาเกียร์ได้
อ๋อ ขาเกียร์ก็คือมันจะใส่อยู่ประมาณลักษณะนี้ป่ะอันนี้คือขาเกียร์นะครับก็อยู่ประมาณลักษณะนี้ป่ะ
ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่
เป็นลักษณะเหมือนเกียร์โยง
อ๋อนี่คือลักษณะเกียร์โยงนะ
ใช่มันจะมีขาเกียร์อีกที
อ๋อขาเกียร์คือมันจะยึดลักษณะนี้นะฮะ
ใช่ ใช่มันจะมีก้ามปูยึดอีกทีหนึ่ง
โอเคอันนี้เขาเรียกว่า
ขาเกียร์
ขาเกียร์แล้วอันนี้
แกนเกียร์
แกนเกียร์นะฮะขาเกียร์แกนเกียร์
อันนี้แกนเกียร์ อันนี้แกนเกียร์
เอาแล้วเอาแล้วอ่ะ
A few moments later.
ส่วนอันนี้ผมไม่ต้องถามช่างเต๋าฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร
ขาเบรกหลัง
ขาเบรกหลังนะครับขาเบรกหลัง RGV นะฮะ ส่วนต่อไปครับอันนี้คือ
มือเบรก
มือเบรกอันนี้เป็นมือเบรกนะมือเบรกนะฮะมือเบรกขวานะฮะมันอยู่ด้านขวาครับส่วนต่อไปนะฮะอันนี้เลยช่างเต๋าฮะ
มือเบรก เสื้อกอง
เสื้อกอง
อันนี้ตัวตะแกรงกองแล้ว
ตะแกรงกอง
จะมีฟองน้ำตัวนี้ก็จะใส่เข้าไป
อ๋อมันจะมีฟองน้ำอยู่ด้านในนะครับโอเคอันนี้คือชุดของมันนะครับเรายังมีอยู่นะฮะส่วนต่อไปหมดยังอันนี้
ครับ
คืออะไรช่างเต๋า
ฝาครอบหน้าปัดเรือนไมล์
ฝาครอบหน้าปัดเรือนไมล์ฝาครอบหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะโอเคครับในส่วนของ นี่อันนี้คืออะไรอันนี้บางคน
ขาจับเรือนไมล์
ถ้าเกิดไม่รู้จักเนี่ยคือเฮ้ยก็ไม่รู้จักจริงๆแหละขนาดผมไม่รู้จักเลยเพราะเราไม่เคยเห็น
ขาจับเรือนไมล์
ขาจับเรือนไมล์นะครับขาจับเรือนไมล์เนอะในส่วนต่อไปอันนี้ไม่ต้องบอกเลยช่างเต๋าเดี๋ยวผมพูดเองฮะอันนี้คือดุมหน้าดุมหน้านะครับ ชิ้นต่อไปครับเป็นอันนี้เลยเป็นลูกลอยน้ำมันนะน้ำมันเขาเรียกน้ำมันเบนซิน
น้ำมันเชื้อเพลิง
น้ำมันเชื้อเพลิงเนอะก็คือ
ดูปริมาณน้ำมัน
ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเราเติมมันเข้าไปถ้าเกิดน้ำมันมันจะเยอะมันก็จะขึ้นมาปื๊ดปื๊ดอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับโอเคครับในส่วนของอะไหล่ RGV 154 ของเราฮะก็มานำเสนอเพียงแค่นี้นะแต่ว่ามีอีกรุ่นหนึ่งฮะ อีกรุ่นหนึ่งเป็น Spark นะฮะเป็น Spark เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับว่าเฮ้ย Spark ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับในส่วนของอะไรนะฮะเราจะมาอยู่ในส่วนของอันนี้เลย ที่ผมเห็นเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของแบบเกี่ยวกับเครื่องนะฮะด้านหน้าเลยเกี่ยวกับเครื่องครับช่างเต่าฮะอันนี้ภาษาช่างเขาเรียกอะไร
ฝาสูบ
อันนี้เป็นฝาสูบฝาสูบอันนี้ก็ไว้ใส่ ID กับไอเสียนะ
วาล์วไอดีเสีย
วาล์วไอเสียนะครับอันนี้คือฝาสูบนะฮะมือหนึ่งมาถึงมีของเลยฮะ ชิ้นต่อไปฮะช่างเต่าครับอันนี้เขาเรียกว่า
คอคาร์บูเรเตอร์
คอคาร์บูเรเตอร์ครับของ Spark นะฮะอีกอย่างหนึ่งอันนี้บางคนไม่ค่อยรู้จักนะถ้าเกิดไม่ใช่ช่างไม่รู้จักเลยอันนี้คืออะไรฮะ
ท่อบำบัดไอเสียเมื่อไอเสียมันออกจากช่องไอเสียมันจะ
อ๋อก็คือท่อบำบัดไอเสียนะครับโอเค
วนกลับมา เข้าใช่
แล้วอันนี้
อันนี้กรองอากาศเสื้อกรอง
กรองอากาศนะ เสื้อกรองอากาศเรายังมีอยู่มือหนึ่งนะฮะแล้วอันนี้แหละครับคือที่ใส่แบต
เป็นกล่องแบต
กล่องแบตเตอรี่นะที่ใส่กล่องแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็จะมีอะไรอีกอันนี้คืออะไรช่างเต๋า
อยู่ในเรือนไม้
อยู่ในเรือนไม้ก็คือไว้ครอบตรง
ครอบน้ำปัด
ครอบหน้าปัดเรือนไม้อยู่ด้านในนะฮะอันนี้แหละช่างเต๋าอันนี้คือคอย
ด้านใน คอย ไฟ
ไฟก็คือจะมีหัวนกกระจอกสั่งนี้ป่ะ
ปลั๊กเทียน
ปรากฏเทียนนะปึ๊บเข้าไปนะฮะอันนี้นี่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากครับว่ามีตัวนี้หรือเปล่า
ตัว
ภาษาช่างเรียกว่า
ปรับตั้งความตึงโซ่อัตโนมัติ
ปรับตั้งความตึงโซ่โลลิ้น
โซ่เราลิ้นอัตโนมัติ
เส้นโลลิ้นโอเคโซ่โลลิ้นอัตโนมัตินะฮะตัวนี้ส่วนอันนี้ฮะประกับ
ประกับรัดท่อ
รัดท่อประกับรัดท่อนะฮะเฮ้ยเราจะไปไว้นิดนึงอันนี้ช่างเต๋ามีจาระบีด้วยเขาเรียกประมาณแบบว่าใช่ป่ะ
อันนี้แคม เผาลูกเบี้ยว
พาลูกเบี้ยวนะฮะมีนะฮะโอเคนี่จะเปื้อนนิดหนึ่งครับเพราะว่ามันมีจาระบีนะครับ ช่างเต๋าอ่ะเนี่ยผมสงสัยมากเลย มันเป็นกุญแจ
กุญแจ
ทำไมมีสองอันคืออะไร
เบาะอันหนึ่ง
อันนี้คือกุญแจเบาะ
กุญแจเบาะ
อันนี้คือกุญแจ
กุญแจ
สตาร์ทนะครับก็ยังมีชุดมือหนึ่งนะฮะอันนี้ทุกคน
สตาร์ท กล่อง
คืออะไรกล่องไฟ
ไฟกล่อง CDI
กล่อง CDI นะฮะของ Spark นะครับอ่ะช่างเต๋านั่นคืออะไร
ขายึดตะกร้าหน้า
ขายึดตะกร้าหน้าใช่ป่ะมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้
อยู่บังลมด้านหน้าอยู่บังลมด้านหน้า
บังลมด้านหน้าอยู่ลักษณะแบบประมาณนี้นะฮะโอเคก็คือถ้าเกิดอยู่งั้นมันจะมีลักษณะอย่างนี้ดิใช่ป่ะ
มันจับกับด้านหน้าใช่จะรู้ว่าบัง
กลับจับด้านหน้าประมาณลักษณะนี้นะฮะ
ขาบัง
2,000 years later.
ชิ้นต่อไปอันนี้คือ
ขาพับเบาะ
ขาพับเบาะก็คืออ๋อนี่มันจะมีเบาะอยู่วางเนี่ยมันจะมีน็อตจับปึ๊บ
ถังน้ำมัน
ปึ๊บแล้วก็เปิดปึ๊บขึ้นมาขายึดเบาะนะฮะ ดูครับอะไรชิ้นต่อไปนะฮะอันนี้ครับคืออะไรครับช่างเต๋าฮะ
สายเบรกด้านหน้า
สาย
ปั๊มเบรก
เบรกด้านหน้าคืออันนี้ปั๊มบนอันนี้คือปั๊มบนอันนี้คือ
สายปั๊มเบรก แล้วก็ปั๊มล่าง
ปั๊มล่างนะฮะคือสายเบรกนะฮะต่อไปเลยอันนี้คือฝาไฟท้ายข้อไฟท้าย
มีด้านในด้วยด้านในสีแดงจะมีทับทิมด้านใน
ด้านในจะอยู่ อ๋อจะอยู่ประมาณลักษณะอย่างนี้เหรอ
ใช่ด้านนี้
อ๋ออันนี้
ประมาณนี้
จะอยู่ประมาณลักษณะแบบนี้นะฮะด้านนอกเป็นสีขาวใสนะด้านในเป็นสีแดงนะครับเรายังมีอยู่ฮะอะไรชิ้นต่อไปครับอันนี้รู้จักแน่นอนก็คือโชคอัพนะฮะโช้คอัพอันนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะฮะ
ฝาครอบดาว โชคอัพ
Spark Z ใช่ไหมตัวนี้โอเคฮะอ่ะชิ้นต่อไปอ่ะช่างเต๋านี่คืออะไร
ครอบสเตอร์ด้านหน้า
ครอบสเตอร์ด้านหน้านะฮะจะมีน็อตจับตัวนี้เลยยึดไว้เลยอันนี้คือครอบสเตอร์ด้านหน้านะครับในส่วนอันต่อไปอันนี้
น็อตติด
<laughs> โอ้ยรู้แน่นอนอันนี้คือบังโซ่นะครับเพื่อไม่ให้ขาเราเนี่ยไปโดนโซ่ก็คือมันจะมีบังอยู่นะฮะอันนี้มันจะบังเฉพาะด้านบนแต่ด้านล่างไม่ได้บังนะฮะ อะไรชิ้นต่อไปจะอยู่ในส่วนของชุดสีฮะชุดสีของเราอันนี้คือเราเรียกว่าอะไรช่างเต๋า
บังแต่
บังแต่
หรือว่าฝาครอบด้านหน้า
ฝาครอบด้านหน้าหรือบังแต่ถ้าเกิดภาษาช่างเรียกบังแต่นะฮะอันนี้ก็คือ
ฝาครอบ
ฝาครอบ
บังโคลนหน้า
บังโคลนหน้าเป็นโชคตรงโชคนะช่วงโชคปุ๊บบางนี้
ใช่ครอบโชค ซ้ายขวา
อ่ะเดี๋ยวช่างเต๋านี่เลยอันเนี้ยเขาเรียกว่าบังโคลนหน้า
บังโคลนหน้า
บังโคลนหน้าช่างเต๋าจับให้ผมลักษณะนี้หน่อยมีบังโคลนหน้าเสร็จปุ๊บอันเนี้ยมันจะอยู่ประมาณลักษณะนี้ฮะ
ครอบซ้ายขวา
ครอบซ้ายขวาลักษณะอย่างนี้เลยใช่ป่ะ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะฮะเรามีหลายสีนะลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับส่วนอันนี้โอเคครับชิ้นต่อไปนะฮะเป็นบังโคลนท้ายแล้วก็บังโคลนตัวในเนอะจะใส่อยู่ประมาณลักษณะอย่างนี้นะก็อยู่ประมาณลักษณะแบบนี้นะครับโอเคชิ้นต่อไปนะฮะก็
ครอบท้ายเบาะ
อันนี้เป็น
ครอบท้ายเบาะ
ครอบท้ายเบาะนะครับ
ชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กเนอะโอเคถ้าเกิดเดี๋ยวให้ดูว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่กับอะไรนะซึ่งอันนี้ครับเป็น
ฝาครอบท้ายซ้ายขวา
ปึ๊บจะอยู่ลักษณะนี้เสร็จปุ๊บตัวนี้มันจะอยู่ด้านท้ายลักษณะนี้ฮะ
ประกบ
ชิ้นประกบนะครับอันนี้เป็นครอบถังน้ำมันนะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นชิ้นประกบด้านหลังฮะโอเคฮะครอบท้ายนะครับในส่วนตรงนี้แหละช่างเต๋า
บังลมซ้ายขวา
อันนี้เป็นบังลมซ้ายขวานะฮะจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ปึ๊บประมาณนี้เลยเพราะว่าบังโคลนซ้ายขวาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีบังโคลนเขาเรียกบังลม
บังลมด้านนอกนี่บังลมด้าน
บังลมด้านนอกอันนี้บังลมด้านนอกนะอันนี้บังลมด้านในนะฮะโอเคอ่ะก็จะเป็นบังลมด้านในอันนี้จะเป็นบังลมด้านนอกนะครับเรามีหลายสีนะฮะหลายชิ้นเนาะสำหรับลูกค้าที่สนใจ ชิ้นสุดท้ายฮะที่เราจะนำเสนอก็คือ
หน้ากาก
หน้ากากหน้านะครับโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอะไหล่ของเรานะฮะสามารถโทรมาที่เบอร์นี้เลยฮะ 0863078754 0863078754 ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้ไว้เลยฮะประทับใจไปอีกนานใช้บริการโรยหมูครับสำหรับเราสองคนครับผมป๋าหมีปักหมุดและ
ช่างเต่ากาญจนบุรีครับ
ช่างเต๋ากาญจนบุรีก็สวัสดีเพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ